ไป
จะรีบไปไหนวะ
นี่พวกแกเป็นใครอ่ะ พี่ผิง พวกนี้มาทำอะไรกันนะพี่
มาทำอะไรกันเหรอ มึงก็ลองถามพี่ชัยมึงดูสิ ว่ากูเนี่ยมาทำอะไร กูจะบอกให้ก็ได้ พี่ชัยมึงติดหนี้กูอยู่ แล้วอีกอย่างบริษัทนี้เนี่ย เป็นชื่อกูไปแล้ว พวกมึงที่ไม่เกี่ยวข้อง ออกไปซะ
โถพี่ ใจเย็นสิ เงินแค่นี้เนี่ยผมหามาใช้พี่ได้แน่นอน พี่ไม่ต้องบุกมาถึงบริษัทผมก็ได้
พี่พิง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะพี่
คือ พี่เอาเงินไปลงทุนโปรเจกต์หนึ่งไว้อะ แล้วก็ โดนเขาโกงไป พี่ว่า รอบนี้พี่ไม่รอดแน่ น่าจะล้มละลายเลย แต่แกไม่ต้องห่วงนะ พี่จัดการเองได้
พี่ผิง เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมพี่ไม่บอกพวกเราอ่ะ พวกเราจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาไงพี่
ฮัลโหลค่ะแม่ ว่ายังไงนะคะ บ้านเราทรุดเหรอคะ เดี๋ยวหนูรีบไปเลยค่ะ
พี่โม นี่พี่จะหนีไปไหนเนี่ย
น็อต แกจะมาตะคอกเสียงใส่พี่ทำไม ปัญหาที่พี่ผิงเจออยู่ตอนเนี้ย แกช่วยได้ไหมล่ะ แล้วต่อไปถ้าไม่มีธุระอะไรก็ไม่ต้องติดต่อฉันมาอีก
คุณ ฉันว่าเรากลับกันเถอะ
พวกมึงก็ล้ำลึกอดีตไปก่อนนะ แต่กูจะเอารถคันนี้กลับ ส่วนหนี้ที่เหลือ อย่าลืมใช้ล่ะ กลับเว้ย
หยุด แล้วเอากุญแจรถไปไว้ที่เดิมด้วย
เฮ้ย นี่มึงกล้าสั่งพวกกูวะ มึงมีปัญญาไหมใช้แทนพี่มึงอะฮะ
คุณกลับกันเถอะ อย่าไปยุ่งกับพวกมันเลย
พี่ชายกูติดเงินเท่าไหร่
6 ล้าน มึงมีปัญญาชดใช้ไหมล่ะ ฮะ
นี่คุณจะทำอะไร คุณเคยนึกถึงจิตใจฉันบ้างไหมฮะ ถ้าคุณเอาเงินให้พวกเขาหมดอะ เราจะลำบากแค่ไหนคิดบ้างสิ
น็อต พี่ว่า เอ็งพาก้อยกลับไปเถอะ เรื่องนี้เดี๋ยวพี่จัดการเอง ยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันนะเว้ย พี่ไม่โทษแกหรอก
หลังจากนี้ น็อตก็คงไม่เรียกพี่ว่าพี่แล้วล่ะ
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าเขาคือพี่ชายผม ส่วนผมคือน้องชายเขา ถ้าเมื่อก่อนพี่ผิงไม่ช่วยผมไว้ ก็คงไม่มีผมในวันนี้ คุณคงเข้าใจนะ
เมื่อก่อนก็คือเมื่อก่อน ตอนนี้คือตอนนี้ กลับบ้าน
มึงมาทำอะไร
กูมาใช้หนี้ให้พี่ชายกู
มึงมีปัญญาเหรอ
ในบัตรเนี่ยมีวงเงิน6 ล้านบาท แกเอาเงินไป แล้วแกก็คืนบริษัทพี่ฉันมา
ปัน
ครับพี่
จะรีบไปไหนอ่ะ
ท่านประธานครับ เงินครับ
นี่มันอะไรกันอ่ะพี่ผิง
พี่ชายของนายไม่ได้ล้มละลายหรอกนะ มีแต่จะล้มเงินต่างหาก
เดี๋ยวว่างั้นอย่างนี้เลยนะน็อต พอดีพี่กำลังจะเปิดบริษัทใหม่ แล้วก็กำลังหาคนที่มาดูแลบริษัทแทนพี่ แกก็รู้ว่าพี่น้องเราเยอะ พี่ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ในการทดสอบ
ผมตกใจหมดเลยพี่ ผมก็นึกว่าบริษัทพี่เป็นอะไรไปแล้วสิ
พี่จะบอกอะไรให้มึงรู้ไว้นะ คนเราจะเห็นธาตุแท้เนี่ยก็ตอนที่มีเงินแล้วก็ไม่มีเงิน แกได้ผ่านบททดสอบนี้ละ และบัตรนี้เอาคืนไป เอกสารที่แกเซ็นเมื่อกี้เนี่ย เป็นเอกสารมอบอำนาจ ให้แกเป็นกรรมการบริษัทใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ดูแลดีๆนะ และที่สำคัญ3คนนี้ ก็เป็นคนในบริษัทของแกเรียบร้อย ฝากจัดการด้วย
ครับท่านประธาน
ขอบคุณพี่ผิงมากครับ